สวัสดีครับ โรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ขอเสนอ บริษัทสร้างการดีโต้หนี้ไม่เผาฟางหนทางสว่างสร้างการดี สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอภิชยาเจนสมัคร ตำแหน่งประธานบริษัทค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนุศักดิ์พลงชัย ตำแหน่งรองประธานบริษัทครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพรพิมล เขื่อนแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการผลิตและการตลาดค่ะ
สวัสดีครับก็ผมเด็กชายสรายุทธ ทศพล ตำแหน่งเลขานุการบริษัทครับ
นำทีมโดยผู้อำนวยการดร.จันยาศรีสารที่ปรึกษาครู amornwan ยัญยพีชสวัสดีค่ะท่านกรรมการทุกท่าน พวกเราบริษัทสร้างการดีพอพอ เห็ดนางฟ้าจากฟางข้าว ความสุขที่เกิดจากการตั้งใจ และการลงมือปฏิบัติจริงของพวกเรา บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคม ในวันนี้เราขอเสนอผลงานจากการเรียนรู้ โดยจุดเริ่มต้นของเราคือเกิดจากการตั้งคำถาม เราจะช่วยสร้างคุณค่าจากสิ่งรอบตัวได้อย่างไรคำตอบคือใช้ฟางข้าวมาเพาะพันธุ์ขออภัยค่ะ มาเพาะ เป็นเห็ดนางฟ้าค่ะ ซึ่งสามารถทำได้ง่ายหลังจากได้ลงมือปฏิบัติจนได้เห็ดนางฟ้ามาแล้ว เราจึงเกิดตั้งคำถามไปอีกว่า เราจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเห็ดนางฟ้าตัวน้อยๆของเราได้อย่างไร เราจึงได้แปรรูปเห็ดนางฟ้าด้วยการนำไปอบเป็นเห็ดรสชาติต่างๆ เช่น เห็ดรสลาบ และเห็ดรสสมุนไพร นอกจากนั้นเรายังนำเห็ดไปแปรรูปเป็นน้ำพริกเห็ด เห็ดฝอย และแหนมเห็ด แล้วนำไปจัดจำหน่ายที่ร้านค้าทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน จะเห็นได้ว่าเห็ดนางฟ้าของเรามีประโยชน์ที่หลากหลาย ขั้นตอนต่อไปขอเชิญรับฟังขั้นตอนการ เพาะเห็ดนางฟ้าได้เลยค่ะ
บริษัทสร้างการดีของพวกเราใช้เศษวัสดุเหลือใช้ ทางการเกษตร เช่น ฟางข้าว มาเป็นวัสดุเพาะเห็ดนางฟ้า ช่วยลดปัญหาการเผาทิ้ง ซึ่งให้เกิด มลภาวะทางอากาศ PM 2.5 โดยมีวัสดุอุปกรณ์ในการทำ ก้อนเห็ดนางฟ้า จากฟางข้าวดังนี้ 1. ฟางข้าวใหม่ 2. ถุงร้อนขนาด8 คูณ 12 นิ้ว 3. หม้อซึ้งหรือถัง 200 ลิตร 4. กระดาษหนังสือพิมพ์ สำลี มีด หนังยาง คอขวด 5. หัวเชื้อเห็ดนางฟ้า ขั้นตอนมีดังนี้ครับ 1. นำฟางข้าวใหม่มาแช่น้ำข้ามคืนให้เปียกนุ่ม แล้วนำออกพักสะเด็ดน้ำ ใช้มีดสับฟางเป็นท่อนยาวประมาณ 2-3 นิ้ว 2. นำฟางข้าวรำละเอียดและปูนขาวคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วบรรจุลงถุงพลาสติกกดให้แน่นให้ได้หนักประมาณ 8 ขีด 3. ใส่คอขวดที่ปากถุงรัดด้วยยาง ปิดปากถุงด้วยสำลีแล้วปิดทับด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ และรัดด้วยยางนำไปนึ่งนาน 3 ชั่วโมงเป็นเวลา 3 วัน 4. นำก้อนเห็ดออกมาเรียงให้เย็นใส่หัวเชื้อเห็ดถุงละประมาณ 1 ช้อนชา จากนั้นปิดก้อนเห็ดไว้เหมือนเดิม 5. นำก้อนเห็ดไปวางในที่ปราศจากมดแมลงให้ไม่โดนแสงแดด ทิ้งไว้ประมาณ 25 วัน เชื้อเห็ดเดินเต็มก้อนจะเห็นใยสีขาวทั่วถุง จึงนำไปไว้ในโรงเปิดดอกที่เย็น เมื่อครบ 30 วันแล้ว เส้นใยเริ่มเห็น แก่เต็มที่จะเริ่มเห็นเม็ดสีขาวๆในถุงให้รีบเปิดโดยนำสำลีออกใช้ปลายช้อนแคะเม็ดข้าวฟ่างออกเก็บไปทิ้งให้ไกลจากโรงเพาะเห็ด 7. หลังจากนั้นประมาณ 3-4-5 วัน จะได้ดอกเห็ดที่พร้อมเก็บไปบริโภคได้ 8. ก้อนที่เก็บเห็ดไว้แล้วจะออกดอกได้อีก 2-3 ครั้ง โดยทิ้งช่วง 7-14 วันในระยะที่เห็ดฟักตัว อาจไม่รดน้ำก็ได้ แต่เมื่อสังเกตดอกเห็ดเริ่มขึ้นรดน้ำให้ความชื้นทันที 9. การดูแลเห็ดต้องให้น้ำวันละ 2-3 ครั้งและควรตั้งในที่ร่มอากาศถ่ายเท
จากการเก็บเห็ด นอกจากการนำไปขายเป็นเห็ดสดแล้ว เราได้นำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่า เช่น 1. เห็ดนางฟ้าอบกรอบ รสลาบ รสสมุนไพร เป็นของกินเล่นเพื่อสุขภาพ 2. น้ำพริกเห็ดนางฟ้า เก็บได้นานเหมาะกับทุกมื้อ 3. เห็ดฝอย รสกลมกล่อม กรอบ อร่อยกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ 4. แหนมเห็ด เป็นของกินเล่นที่เรียกน้ำย่อย เพิ่มพรีไบโอติก นอกจากนี้เรายังออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่มีชื่อแบรนด์ว่า พพ เห็ดนางฟ้าจากฟางข้าว เราได้ทำการขายภายในโรงเรียนพรานกระต่ายและตลาดชุมชน ได้รับผลตอบรับดีมากเลยค่ะ
ผลลัพธ์กิจกรรมบริษัทสร้าง การดีของเรามีดังนี้ครับ จากกิจกรรมดำเนินกิจกรรมบริษัทของเรา 1. สามารถสร้างรายได้ 2. ต่อยอดเป็นแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนให้กับนักเรียน 3. ทำให้นักเรียนมีความรับผิดชอบมากขึ้น รู้จักการทำงานเป็นทีม การวางแผน การแก้ปัญหา คิดเพื่อส่วนรวมและการทำบัญชี เราเชื่อว่าการทำความดีควรเริ่มจากตัวเรา แม้จะเป็นเพียงเล็กน้อย มันก็ใหญ่ขึ้นได้เป็นนักเรียนตัวเล็กๆ แต่ก็สามารถเป็นผู้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้สังคมได้ และขอเชิญทุกท่านเป็นกำลังใจให้พวกเรา
โตนี่ไม่เผาฟาง
หนทางสว่าง
สร้างการดี
ขอฝากบริษัทพอเห็ดนางฟ้าจาก
ฟางข้าวไว้ในใจทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ